โอ้ วันนี้อยู่กับเสี่ยจร๊ยครับ นู่ นู่ ไปไสอีก โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานครับลูกพี่ หัวหน้าจร๊ยครับ ไปไหนหนู ทำไมเดินไปรถตุงแบบนั้นล่ะ โอ้โห โอ้โห เดินเร็วแท้ โอ้ สวัสดีครับ เฮ้ย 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 โอ้ย ลูกพี่ จะไปยังไงล่ะ โอ้ <laughs> ว่ากรรมแล้ว ไปยังไงเนี่ย โอ้ กรรมเลย ว้า ดู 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 โอ้ ว้า ทำไมทำกันแบบนี้ ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เสี่ยจร๊ย โอ้โห งัดตอยางครับวันนี้ มาสองคันเลยครับ กับเล็กสจวต โอ้ <laughs> มาถึงก็โดนเลยครับ เรียบร้อย ใครให้ตาตุงเอารถมาจอดตรงนี้เนี่ย พัง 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 โอ้ งัดแบบนี้เลยบ่ <laughs> อันนี้งัดตอบ่ <laughs> ว้า โชว์เทพอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โชว์เทพครับ เสี่ยจร๊ยโชว์เทพครับ งัดตอยางแบบนี้เลยครับ ดูดิ เจ้าคักโพดพี่ กลัวหาตอไม่เจอบ่ <laughs> โชว์สเต็ปเทพเลยครับวันนี้ เราไม่ได้มา ไม่ได้เจอแกตั้ง น่าจะเป็นปีแล้วครับ โอ้ เสี่ยจร๊ย รถไม่มีแอร์บอกทำไมเปิดกระจกแบบนั้น โอ้ทำงานเร็วมากครับ หัวหน้าจร๊ย คุณ งัดทีละสามแถววันนี้มัน งัดทีละสามแถวเลยครับ เอาดันแบบนี้เลยครับ โอ้โห สุดเยก นี่ตอเริ่มผุหมดแล้วครับ น่าจะทิ้งไม่นานแล้วครับตอนนี้ครับ มาลุยสองคันเลยครับวันนี้ จะได้จบๆ 25 ไร่ครับ โอ้ลูกพี่ไม่ครับ โอ้ ชอบแกล้งนะครับ แกชอบแกล้ง โอ้ทำอะไรอีกนี่ หลุมทำอะไร ลูกรังบ่ จะโชว์ลูกรังบ่ โอ้ โชว์อะไร คุณจะโชว์อะไรครับโอ้ยลูกรังมีลูกรังข้างล่างนะเนี่ย น่าจะโชว์ลูกรังครับ เอาไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ